อันนี้เราเวลาเราวัดเราก็จะแต่ตรงนี้ไม่ได้ใส่ใส่ไหมใส่ปุ๋ยไหม
ไม่ถึงมั้ง
ไม่ได้ใส่ถั่วยังไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่นะอ่า
อืม
คราวนี้เราก็จะวัดข้างนอก วัดข้างนอกตรงนี้เราก็จะจิ้มไปประมาณสัก สองส่วนสามนะครับตรงกลางคือ ปิดคือ off สวิตช์ด้านขวาคือค่า pH pH ดินที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการปลูกทุเรียนก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า อันนี้อยู่ประมาณหก
อยู่แถวบนอยู่แถวบนนะอืม
ดูแถวบนนะครับ
อ่า
หกจุดสอง แจ๋วเลยคือค่าดินดีมากไม่ต้องปรับไม่ต้องไปหาสารปรับปรุงดินโดโลไมต์ปูนขาวนี่ไม่ต้องเลย
อืม อืม
บางคนเนี่ยชินที่จะใส่ปูนขาว
อืม
ค่าดินอย่างนี้ยังไปใส่ปูนขาวอีก
มันเป็นเป็นด่าง
อ่ามันก็จะยิ่งเป็นด่างไป
อันนี้ดีใช่ไหม
ดีมากครับต้องใช้คำว่าดีมากไม่ใช่ว่าดีธรรมดา
ดีหกจุดสอง หกจุดสอง
ปกติมันจะ ลงไปต่ำถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า เนี่ยไป สี่ไปสามเนี่ยส่วนใหญ่ดินเป็นกรด
แล้วแล้วอาจารย์ลองไปทำที่โคนไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มที่โคนด้วย
เออลองทำ
อันนี้เราให้ดูก่อนนะครับว่าสภาพดินที่อันนี้ของเดิม
อืม
กับบริเวณที่เราใส่ปุ๋ยจะต่างกันไหม นอกจาก pH เราวัดความเป็นกรดเป็นด่างหรือดินเปรี้ยวดินเค็มแล้วเราจะวัดค่าปุ๋ยในดิน
อ่าเรามองแถวล่าง
อ่าวัดค่าปุ๋ยในดินจะดูแถบล่าง นะครับแถบล่างเนี่ยถ้าสีขาวคือไม่มีเลย ส่วนใหญ่พวกพืชไร่อะที่เขาปลูกอ้อยปลูกมันที่กินเยอะๆเนี่ยพอจบฤดูไปวัดเนี่ยมันจะออกขาวเลย ของเราเนี่ยถ้าทุเรียนเนี่ยอย่างน้อยแตะเขียวเราก็ใส่ได้เลยแต่นี่มีเขียวเขียวขึ้นอมแดงนิดๆอันนี้ยังนี่ขนาดนี้ยังมีปุ๋ยอยู่
อืม
มีปุ๋ยโดยธรรมชาติของเขานะครับ ขนาดเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาจะมีปุ๋ยโดยธรรมชาติเขาอยู่
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวถ้าถั่วใส่แล้วจะพูนโคนเลยไงอันนี้ยัง
อ่า
อื
ไม่ได้พูนโคน
ม
แต่ถ้าเยอะเกินไปแดงเนี่ยไปแดงนี่เตรียมไหม้เลย <laughs> แต่คราวนี้เวลาเราเวลาเราวัดแต่เนี้ยมันเพิ่งใส่ปุ๋ยอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูก่อนปกติเขาจะวัดตอนหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณสักสิบถึงสิบห้าวัน
เหรอ แต่มันยังไม่ละลายนะอาจารย์ใส่ไปยังไม่ได้
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองวัดดูจะเล็กลองลองเอาอ่าลองลองลองที่เราใส่
ตรงนี้นะ
อ่าครับตรงตรงตรงนี้ตรงนี้
อืมอืม
เหมือนกันถ้าเพื่อนๆไปวัดเนี่ยหนึ่งคือ
โอ้โหดินเขาดีนะเนี่ย
โอ้โหน้ำน้ำไปอย่างเงี้ยถึงว่าไม่ถึงมันไม่เหลือง
น้ำเร็วนะน้ำเซิร์ฟดี น้ำเซิร์ฟดี
<laughs> ทั่วไปเนี่ยมัน ถ้าถ้าที่ส่งมาปรึกษาคือดินมันแฉะเลยฝนตกมันก็ขังพอขังปุ๊บน้ำมันดูดไม่ได้ใบก็จะเหลืองเลย
อืมอันนี้มันเซิร์ฟดี
โอ้โห
ดิน
อ่าอันนี้ค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ยถ้าอันนี้ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เกินไปเพราะมึงเพิ่งใส่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ละลายยังไม่ได้รดน้ำเลย แต่ว่าที่มีอยู่ในดินเดิมเนี่ยก็ยังมีอยู่พอสมควรนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยตัวเนี้ยเราจะมาไว้วัดเช่นเราใส่ปุ๋ยไปแล้วใช่ไหมครับประมาณสัก ยี่สิบวันแล้วลองมาจิ้มที ถ้าแตะเขียวเมื่อไหร่ค่อยเติม
อืม
แต่ถ้ายังเลี้ยงเลี้ยงอยู่เขียวอมแดงเนี่ยยังไม่ต้องเติมเขาเลย
นะ
เพราะถ้าใส่ไปจะยิ่งเป็นแดง เพราะฉะนั้นยี่สิบวันหรือว่าหลังจากยี่สิบวันหลังใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้าเคมีเนี่ยอย่างที่เคยอธิบายไปว่าประมาณสักสิบห้า สิบห้าวันถึงยี่สิบวันเนี่ยเขาจะไปเกลี้ยงหมดละแต่ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีแบบที่เราแนะนำเนี่ยเขาจะกินนาน เพราะนั้นฤทธิ์เขาจะบางทีเป็นเดือนถึงเดือนครึ่ง
แล้วอันนี้เป็นยังไงยัง
อืม
อันนี้อยู่ยังอยู่ได้อีกประมาณสิบห้าถึงยี่สิบวันเลยครับ
คือยังไม่ต้องใส่ใช่ไหมพูดถึง
ยังไม่ต้องใส่เลยครับแต่ถ้าแตะขาวแตะเขียวเนี่ยครับดูแถบล่างนะครับ แตะเขียวเมื่อไหร่ค่อยเติม หรือบางคนถ้าชำนาญหน่อยเขาจะดูใบ ดูใบคือถ้ายังไหลยังดำยังเขียวเข้มอยู่เขายังไม่เติม ถ้าเขาไม่มีเครื่องวัดนะ
อืม
แต่ถ้าใบเริ่มตันคือไม่พุ่งแล้ว
ไม่พุ่งไม่
แล้วก็ใบเดิมเริ่ม
แต่ส่วนมาก
ไม่
เริ่ม
วันใส่กันอะเขาไม่ได้
อ่า
นับวัน
กำหนดอืมไม่ได้ดูทุเรียนไม่ได้อะไรหรอกนับวันใส่บางทีครึ่งเดือนใส่
โอ้โห ก็ภาคตะวันออกเนี่ยเชื่อไหมไปจิ้ม
เพราะว่าแล้วแต่ละต้นเนี่ย
ไปจิ้มเกือบทุกแปลงเนี่ย
การกินก็ไม่เหมือนกันนะ
ไปจิ้มเกือบทุกแปลงแดงหมดครับ
อืม
<laughs> เพราะว่าเขาใส่เยอะ
ใส่เยอะอะ
ใส่ตามวัน
หนึ่งคือไม่ใช่ดีนะหนึ่งทำให้ต้นโทรมดินเป็นกรด สังเกตเลยว่าเราไปวัดทั่วไปเนี่ยเนี่ยอันนี้สวยมากอยู่ที่หกแต่ถ้าใช้เคมีต่อเนื่องไปสักปีหนึ่งเนี่ย ดินมันจะค่อยๆลงไปนู่นเลย ลงไปสี่ลงไปสามพอลงไปสี่ไปสามเนี่ยไฟท็อปจะโตดีละ เพราะว่าไฟท็อปชอบดินเป็นกรด
อืม
เพราะนั้นคนที่ใช้เคมีต่อเนื่องแล้วไม่เคยสลับอินทรีย์เลย หรือไม่ใช้อินทรีย์เคมีเลยเนี่ยท้าได้เลยว่าพอเข้าปีที่สามเขาจะเริ่มเป็นโรคแล้ว แต่ของเราเนี่ยเห็นไหมค่าดินดีมาก ค่าดินดีมาก ค่าปุ๋ยก็ยังอยู่ได้นี่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันสบายนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกคือขึ้นอยู่กับสภาพดิน เพราะนั้นเรามีมิเตอร์วัดก็จะช่วยได้เยอะ ก็อย่างที่เคยเล่าอ่ะของสวนพี่ด้วยๆอ่ะจากสองแสนนะ
อืม
เหลือแค่หกหมื่นเพราะแต่ก่อนเขาใส่อย่างเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้พอซื้อไปบอกว่าตัวเนี้ยสองร้อยกว่าบาท <laughs> ประหยัดไปเท่าไหร่อ่ะสองแสนเหลือหกหมื่น
สองร้อยแปดสิบบาท
<laughs> เนี่ย เนี่ย
ถ้าจะเอาที่ร้านมีอืมที่ร้านมี
แล้วก็ถ้าบางคนดูเป็นเขาจะอย่างเงี้ย ดินไม่มีปัญหา ถ้าดินเป็นกรดเขาจะไม่ออกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มันไม่ออกอย่างนี้หรอก
ถ้าดินเป็นกรดเนี่ย ใบอันใบต้าน ใบเหลือง ใบแกลนใบเล็ก อ่า ถ้าดินเป็นกรด แต่เนี้ยคือมาอย่างเงี้ยปุ๊บ เราถ้าค่า ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า หมายความว่าใส่อะไรกินได้เกลี้ยง กินได้ดี
อืม
แต่ถ้าดินเป็นกรดเหมือนคนป่วย ใส่เต็มดินก็กินไม่ได้ ความหมายนะครับ คือเราเททิ้ง อันนี้เนี่ยโอ้โหชอบจริงๆ <laughs> มันออก คุณมันเคยไปดูสวนทุเรียนเล็กคนอื่นไหม <laughs> มันไม่ได้อย่างนี้นะคุณมันต้องไปดู
ไม่ได้เคยแต่ผ่านมา ไม่แต่ผ่านผ่านแล้วไม่ได้เคยลง
คุณมันต้องเนี่ยแวะไปดูว่าเขาเขาเขาจะไม่เดินขนาดนี้
ผ่านแล้วไปดู ของสวยดีนะสวยนะตรงเนี้ย
นะ
ตรงแยกตรงเนี้ย
เนี่ย
อ๋อ
ไปถึงสามแยกตรงเนี้ยที่มีน้ำอยู่ริมทางตรงนั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ที่ไปแล้วอยู่ขวามือเออเออเออยังชมกับอาจารย์เลยเอ้ย
จ้ะ อืมก็สวย
เนี่ยจะได้เนี่ย
สวยดี
เนี่ยมันจะเดินอย่างเงี้ยทุกข้อเนี่ย อันนี้ใหม่หมดเลยนะ ไม่ใช่อันเก่านะ อันใหม่หมดนะเนี่ย
อืมอืม
เลยบอกว่าแค่สองเดือนแล้วมันมาอย่างเงี้ย คือก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว <laughs> เลยบอกว่าชุดเนี้ยผมผมนับไว้เลยว่า
เดินทุกอันเลยนะ
อ่าปลูกวันฉัตรมงคลใช่ไหมครับ พืชพืช
ที่สี่
พืชสี่
วันวันฉัตรมงคล
อ่า
วันพืชมันวันที่สิบอ่ะ
อ่าฉัตรมงคลวันที่สี่เดี๋ยวก็นับไปเลยครับ
อืม
<laughs> อีกสองปี <laughs> เดี๋ยวลองดูว่าจะได้อย่างที่ผมบอกไหม
แต่ก็ปลูกเกือบเดือนเลยนะเพราะเอาพ่อไปโรงพยาบาลมั่งหยุดมั่งอะไรเงี้ย
อ่า อ่าครับ
อืม
เนี่ย โอเค ค่าดินใช้ได้เนี่ยครับ มันมันจะสอดคล้องกันเลยนะ แต่ถ้าไปแปลงไหน อย่างสมมติว่า แต่เราก็ไม่ได้ว่าเราชะล่าใจเนาะ อย่างสมมติโคกทั้งหมด ทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
สามร้อย
สามร้อย
สามร้อย อ่า เช่นพอปลูกไปสัก สามสี่ เดือนเนี่ยมันจะมีบางต้น ที่ว่าแกนแกลนอ่า
ไม่ไปอ่ะเออ
ไม่ค่อยไป
นี่ไม่มีอ่ะ
ไม่ทันเขา
อันนี้ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เออ
<laughs> อ่า
เพราะว่าเตรียมไว้ซ่อมไงว่าคือ
อ่า
ต้นไหนไม่แตกไม่อะไรคือจะเอาออกจะเอาใส่
อ่า
จะออกจะเอาใส่
ทีนี้มันไม่มีอ่ะพี่มัน
แต่มันไม่มี
ยังยังแซวอยู่เลยแล้วถ้าไม่มีซ่อมเลยจะไปปลูกไหน
<laughs> เนี่ย ก็คือสมมุติว่าทั่วๆไปเนาะเขาก็จะประเมินสัก สามสี่ เดือน
ใช่ใช่
พอเริ่มแกนๆเขาจะไปตรวจดินก่อน
อืม
บางทีเป็นที่ดินนะ เพราะว่าเวลาขุดมาบางทีขุดสระเนาะ
อ่า
มันจะมีหลายชั้น
เยี่ยมเลย
หรือดินหลาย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 ส่วนอะ
อืม
มันก็จะเป็นโคกโคกโคกนี้มีปัญหาแล้วก็จะต้องไปปรับปรุงดินก่อน พอปรับปรุงดินสักเดือนสองเดือน ถ้าเขาไม่ไป อันนั้นจะไปเรื่องต้นพันธุ์ละ
อืม
เราก็จะไปวิเคราะห์ได้ทีละเรื่องไปเลย
แต่เขาบอกแล้วว่าของเขาไม่ต้องตัดรากนะปลูกไม่ต้องมี
แต่เนี่ย อ่า เพราะเพราะอย่างที่แกะถุงเมื่อกี้เนาะ
ไม่ต้องตัดราก
ถือว่าเยี่ยมเลยเนี่ยสามร้อยกว่าต้นไม่มีซ่อม
คือ ต้อง ต้องไปแนะนำ
ซ่อมเลยซ่อมมีตายอยู่ต้นปากบ่อมันแฉะ
อ่ามันแฉะ
นั่นน่ะ
อ๋อแฉะอา
น่ะแฉะน้ำ
อาแฉะไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบอืมไม่ชอบ
อ๋อแฉะน้ำไปอยู่แล้วครับ
แล้วก็ยังไม่ซ่อมให้ผลแรง
เนี่ยดูเนาะเนี่ยดูจากสายตาเนี่ยมัน มัน
มันเนาะไม่มีนะเออ
ไม่มีเหลือง เนี่ยเรายอดแดงหมดครับ <laughs> ดู ดูยอดนี่รู้เลย เพราะนั้นดินเนี่ยเขาจะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่แทบไม่ต้องตรวจบ่อยเลย แต่ถ้าเหลืองๆเนี่ยอ่ะเราลองไปตรวจทีอาจจะเป็นกรด หรือว่าเต้านั้นหรือโคกนั้นไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้น ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องการตรวจดิน เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะวัดได้ทั้งดินเป็นกรดแล้วก็ค่าปุ๋ย ปุ๋ยพยายามคุมไว้ให้ดีครับ ถ้าแดงเมื่อไหร่เตรียมตัวได้เลย ลองไปดูเลยถ้าแปลงไหนที่ว่าไหม้อย่างเงี้ยนะ ไหม้ไหม้ปลายนะครับ ไหม้ปลายเข้ามาอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่สามประเภท หนึ่งคือน้ำไม่ถึง สองคือฉีดเข้ม อย่างที่บอกเมื่อกี้ ฉีดเข้มแล้วมันย้อย
ยาแจก
ยิ่งถ้าไม่ได้ใส่จานจะใบนะ มันย้อยมาอยู่ตรงนี้
อืม
อ่า มาย้อยนี้ก็ไหม้ สามคือปุ๋ยเข้ม ก็ที่ตราดอะ สามแปลงที่เพิ่งไปล่าสุดไหม้หมดเลย พอจิ้มนี่ เมื่อกี้มิเตอร์นะครับ มันแดงสุดเลย คือ คือมีเท่าไหร่คือสุดเลย คือปุ๋ยถ้าไม่แน่ใจน้อยๆไว้ก่อน ไม่พอเติมได้ แต่ถ้าเกินเนี่ยเอาออกยาก
ใส่แล้วใส่บ่อยๆ
อืม